เทศบาลนครนครศรีธรรมราชวันนี้ เราจะพามาชมพิธีเปิดเทศกาลการเรียนรู้นครศรีธรรมราช 2567 Learning Fest Nakhon 2024 ซึ่งจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลาประชาคมโรงละคร องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ดร.
และเมื่อทางท่านดร.วัฒนชัย
กนกเกตชาตินายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช
คุยกันว่าเราจะจัดนิทรรศการในแบบนี้
ร่วมพิธีเปิดเทศกาลการเรียนรู้นครศรีธรรมราช
ผมก็ บอกว่ายินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ติดขัดเรื่องอะไรเราจะ
2567 Learning Fest นคร พร้อมกล่าวถึงความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาคี
ช่วยดำเนินการเพื่อให้ลุล่วงไป
ในการจัดเทศกาลการเรียนรู้นครศรีธรรมราช
และเมื่อท่านเริ่มต้นในสิ่งที่ถูกต้องเป็นประโยชน์
โดยมีการแสดงพิธีเปิด ในชุดระบำมหพันธ์วันทาพระธาตุจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช ซึ่งนายชัยรัตน์รัตนมาศ
ผมในฐานะ
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ถือว่าเป็นเจ้าบ้านตัวแทนสถานที่ตรงนี้
กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมงาน นายพรารัตน์
อยากจะเรียนท่านผู้ว่าท่านนายกท่านรองนายกนะครับว่านครศรีธรรมราชเป็นแห่งแรก
สูตบุตรผู้อำนวยการสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดเทศกาลการเรียนรู้ในครั้งนี้
นะครับ ที่เราออกจาก พื้นที่ส่วนกลาง
โดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล
สถานพัฒนาการปลูกั
ห วหน้าส่วนราชการ
อีกส่วนหนึ่ง
ผมเอง
คณะครูนักเรียนและภาคเครือข่ายการจัดงานเข้าร่วม
อยาก
ซึ่งได้รับเกียรติจากนายขจรเกียรติ
ครับผมนายขจรเกียรติ รักพานิชมณีผู้ว่าการจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนอื่นต้องขอต้อนรับท่านดร.
รักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี
ธนรัตน์สุตบุตรท่านอาจารย์ วัฒน
โดยหลังเสร็จสิ้นพิธีเปิดกิจกรรม ได้มีการเข้าเยี่ยมชม และร่วมสนุกกับบูธกิจกรรมภายในงาน ทั้งนี้นิทรรศการจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 กันยายน 2567 ณ อุทยานการเรียนรู้เมืองนครศรีธรรมราช ห้องประชุมศาลาประชาคมการบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช และพื้นที่ของภาคีเครือข่ายการเรียนรู้ 12 แห่ง ภายในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
ทดลองได้ เชื่อไหม โดยการ ทำยังไงดี